สวัสดีครับหนองจานวิจารณ์บอลนะครับ อี พี นี้มาติดตามความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยชุดใหญ่ ทีมอันดับ หนึ่งร้อยหนึ่ง ของโลกนะครับ ภายใต้การคุมทีมของโค้ชมาซาทาดะอิชิอิ ที่กำลังเดินหน้านำทีมเตรียมลุยศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชียนะครับ รอบที่สอง กลุ่ม ซี นัดที่สาม ที่จะพบกับทีมชาติเกาหลีใต้นะครับ ทีมอันดับที่ ยี่สิบสอง ของโลก ในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนี้ล่าสุดครับโค้ชมาซาทาดะอิชิอิก็นำทีม ซ้อมที่สนามโกยางสปอร์ตคอมเพล็กซ์นะครับ ทัพช้างศึกลงฝึกซ้อมกันครบนะครับ ทั้ง ยี่สิบสาม คนเป็นครั้งแรก หลังได้เอเดสดอเลาะ นิโคลัสมิเคลสัน และสุพนัทเหมือนตา สามแข้งตามมาสมทบเลยนะครับ โดย ขุนพลช้างศึกลงฝึกซ้อมที่แดนกิมจิเป็นวันที่สองแล้วนะครับ โดยการฝึกซ้อมครั้งนี้ยังคงซ้อมท่ามกลาง อุณหภูมิที่หนาวเหน็บนะครับ ประมาณ เจ็ด องศาเซลเซียส ทางด้านโค้ชมาซาทาดะอิชิอิเน้นหนักในเรื่องของแท็กติกที่จะใช้รับมือกับเกาหลีใต้นะครับ นอกจากนี้มีการได้นักเตะแบบฟูลทีมทำให้โค้ชมาซาทาดะอิชิอิมีตัวเลือกใช้งานครบนะครับ อีกทั้งยังมีการซ้อมแบ่งข้างเสมือนจริง เพื่อใช้ทดลองระบบการเล่น โดยจะมีการซ้อมแบบ Official Training ครั้งสุดท้ายในวันพุธที่ ยี่สิบ มีนาคมนี้นะครับ ล่าสุดครับทางเดอะตุ๊กปิยพงษ์ผิวอ่อนนะครับ อดีตศูนย์หน้าทีมชาติไทยและสภากรรมการสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยมองว่าหากทีมชาติไทยสามารถเก็บได้สองคะแนนจากสองเกมที่เจอกับเกาหลีใต้ ก็จะสามารถฉลองได้แล้ว เกมเยือนเป็นเกมที่ยากเสมอ โดยเฉพาะการเยือนเกาหลีใต้คงไม่สามารถคาดเดาผลได้ แต่ก็อยากให้ได้แต้มกลับมา ถ้าถึงสามนับว่าเป็นโบนัสเลย ซึ่งจากที่เคยคุยกับนักเตะทุกคนมั่นใจอยากแสดงศักยภาพว่าเรายกระดับในการเจอกับเกาหลีใต้ได้ เราจะต้องเต็มที่ทั้งสองเกม ถ้าได้สองแต้มก็ฉลองแล้ว แต่ถ้าสี่แต้มก็ถือว่าเป็นโบนัสสุดๆ ส่วนหกแต้มยากมากครับ ต้องยอมรับความจริง ซนเฮงมินคือคนที่ต้องระวัง เพราะเป็นคนเปลี่ยนจังหวะการเล่นได้ดี แล้วนักเตะไทยตามไม่ทันในจังหวะแบบนี้หลายครั้ง แต่เกาหลีใต้ก็มีจุดอ่อนตรงเซนเตอร์อย่างคิมมินแจ ที่ฟอร์มปีนี้ค่อนข้างเชื่องช้าในเอเชียนคัพ มีปัญหาพอสมควร ต้องใช้เมสซี่เจ ชนาธิปสงกระสินที่เข้าหาไวๆ เพราะเขาจะคิดไม่ทัน แต่ถ้าช้าก็จะเสียท่าเพราะคิมมินแจดักทางได้ดี คิดว่าเกมนี้ไทยจะยิงได้แน่ แต่ไม่รู้ว่าจะแพ้หรือชนะเท่านั้นนะครับ นี่คือความคิดเห็นของอดีตศูนย์หน้าทีมชาติไทยของเรานะครับปิยพงษ์ผิวอ่อนนะครับ ทีนี้ประวัติการเจอกันนะครับ ก่อนหน้านี้ไทยเคยเผชิญหน้ากับเกาหลีใต้มาทั้งหมด เจ็ดสิบห้า ครั้งนะครับ โดยผลการแข่งขันนั้นปรากฏว่าทัพช้างศึกแพ้ไปถึง ห้าสิบสอง ครั้ง เสมอ สิบสอง และชนะแค่ สิบเอ็ด หน ครั้งแรกที่ทั้งสองทีมพบกันนะครับ คือในปี หนึ่งพันเก้ ร้อยห้าสิบสี่ โดยตอนนั้นเกาหลีใต้ถล่มไทยไปนะครับ แปด ประตูต่อสองนะครับ ส่วนปีล่าสุดครับที่ปะทะกันก็คือเกมกระชับมิตรที่สนามสุขพัชราไสยเมื่อปี สองพันสิบหก นะครับ และเป็นเกาหลีใต้ที่ชนะไปด้วยสกอร์ หนึ่งต่อศูนย์ นะครับ ในเกมนั้นธีราทรบุญมาทัน ปกเกล้าอนันต์สารัชอยู่เย็นและชนาธิปสงกสินคือนักเตะไทย สี่ คนที่ลงสนามในเกมล่าสุดที่แพ้เกาหลีใต้ หนึ่งประตูต่อศูนย์ ในปี สองพันสิบหก นะครับ มาดูทางฝั่งเกาหลีใต้บ้างนะครับ การเปลี่ยนแปลงตำแหน่งเฮดโค้ชจากเจอร์เก้นคริสมันมาเป็นควางซุนฮง คงทำให้สไตล์การเล่นของเกาหลีใต้นั้นเปลี่ยนไปพอสมควรนะครับ เนื่องจากกุนซือคนใหม่นั้นนิยมการเล่นแบบบุกเป็นหลักอยู่แล้ว เทรนเนอร์วัย ห้าสิบห้า ปีเข้ามาสานงานต่อจากเจอร์เก้นคริสมันนะครับ เป็นการชั่วคราว แต่โปรไฟล์ของเขานั้นถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่านอกจากจะเคยเป็นอดีตกองหน้าที่ลงเล่นให้กับทีมชาติโสมขาวเกินกว่า หนึ่งร้อยสาม นัดแล้ว แกยังคว้าแชมป์มากมายในฐานะบิ๊กบอสของโปฮังสติลเลอร์และ เอฟ ซี โซอีกต่างหากนะครับ ที่สำคัญครับ ควางซุนฮงคือเฮดโค้ชเกาหลีใต้ชุดเหรียญทองเอเชียนเกม สองพันสอง ซึ่งรอบแรกถล่มไทยไป สี่ ประตูต่อศูนย์นะครับ ด้วยสถิติต่างๆที่ออกมาเนี่ยของกุนซือป้ายแดงทิศทางของทีมเกาหลีใต้จึงน่าจะเน้นเกมบุกแน่ๆนะครับ และศักยภาพของผู้เล่นที่มีเชื่อว่าแฟนบอลคงจะได้เห็นมิติใหม่ๆของโค้ชรายนี้ในรูปแบบที่แตกต่างไปจากเดิมนะครับ ควางซุนฮงครับมีการปรับทัพจากชุดเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม พอสมควรนะครับ เนื่องจากหั่นผู้เล่นถึง สิบสอง คนจากทัวร์นาเมนต์ที่กาตาร์และก็เพิ่มก๊วนนักเตะหน้าใหม่ที่มาเล่นในประเทศหลายรายนะครับ ที่น่าสนใจก็คืออีมายองแซแบ็กซ้ายนะครับ เซียงโฮเยือนกองกลางและซูมินกุยูกองหน้านะครับ สามแข้งใหม่ที่ไม่เคยติดทีมชาติมาก่อน เข้าสู่ทีมชาติเกาหลีใต้อย่างเซอร์ไพรส์นะครับ อย่างไรก็ตามครับ หากนับเฉพาะผู้เล่นหลักก็ยังถือว่าอยู่กันครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซูเปอร์สตาร์จากทางฝั่งยุโรปอย่างซอนเฮงมินนะครับ และก็อีคังอินที่เคลียร์ปัญหากับกันเรียบร้อยแล้วนะครับ และก็รวมไปถึงคิมมินแจซูเปอร์สตาร์ของบาเยิร์นมิวนิกก็มาด้วยนะครับ ครับนี่ก็คือความเคลื่อนไหวของ ทัพช้างศึกของเรานะครับ ที่เดินทางไปถึงเกาหลีใต้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะลงทำการแข่งขันกับทีมชาติเกาหลีใต้ในวันพฤหัสบดีนี้นะครับ ก็ตามลุ้นตามเชียร์ให้กำลังใจทัพช้างศึกเก็บแต้มออกจากถิ่นเกาหลีให้ได้นะครับ แล้วก็กลับมาที่บ้านเรานะครับ ที่ราชมังคลากีฬาสถาน ส่งแรงเชียร์แรงใจให้ทัพช้างศึกของเรานะครับสำหรับ อี พี นี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
With you. I'm in love with you. I'm in love with you.